วัสดี
นะนะ
สวัสดีก่อน
นะ
สวัสดี เออ สวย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 ๆก่อน เอา เอา
อืมอืมอืม
จับมือ จับมือ
มามา
จับมือก่อน
มา นอนลง นอน นอนลง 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 นอน เออ เอา
อันนี้คือการ
เอา เอาเอา นี่
อันนี้คือชบาแก้วคนงามนะคะ จับมือสวยเร็ว จับมือ โอเค